ท่าไหร่คะคอเสื้อเราต้องการใหญ่เท่าไหร่ตัวสีส้มที่อยู่ในหน้าปกนะคะจะอยู่ที่สามเซน สามเซนครึ่งค่ะขอโทษทีสามเซนครึ่งถ้าเราอยากได้เล็กกว่านั้นเราก็สามารถทำเล็กกว่านั้นได้นะคะเราก็วัดเลยค่ะสามเซนครึ่ง ตลอดแนวเลยค่ะสามเซนครึ่ง สามเซนครึ่ง สามเซนครึ่งแล้วเราก็ขีด ขีดเลยค่ะสามเซนครึ่งถึงตรงนี้พอถึงตรงนี้ปุ๊บ ถ้าเราแต่งคอเสื้อนะคะเป็นเส้นตรงขึ้นมาอย่างนี้คอเขาก็จะตรง เราก็จะขีดเฉนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ขีดเขานิดนึงประมาณนี้นี่ค่ะ ตรงคอด้านหน้าเราจะใช้อยู่ที่สามเซนเพราะตรงช่วงที่กลางไหล่ตรงนี้ช่วงช่วงที่เขาอยู่ตรงจุดไหล่อยู่ที่สามเซนครึ่งใช่ไหมคะตรงคอด้านหน้าที่ชนเราจะใช้อยู่ที่สามเซนเราจะไม่ให้ถึงสามเซนครึ่งดีนะคะเพราะว่า เขาจะแลแบบเขาไม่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 ค่อยสวยค่ะต้องเล็กลงมานิดนึง ไม่